สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ มาพบกับคุณครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ คุณครูมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเอกสารส่วนตัว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มาฝากเด็กๆค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เอกสารส่วนตัว เอกสารส่วนตัวเป็นหลักฐานอ้างอิงเฉพาะส่วนตัว มีการบันทึกรายละเอียดข้อเท็จจริง เกี่ยวกับบุคคล ทรัพย์สิน เช่น บัตรประจำตัวประชาชน ความสำคัญของเอกสารส่วนตัว เอกสารส่วนตัว เช่น บัตรประจำตัวประชาชน บัตรประจำตัวนักเรียน บัตรผู้ป่วย สูติบัตร สมุดบัญชีเงินฝาก และสมุดรายงานผลการเรียน เป็นเอกสารที่มีรายละเอียดเกี่ยวข้องกับผู้ใช้โดยตรง และเป็นเอกสารแสดงตน ซึ่งจำเป็นต้องใช้ในการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล ธนาคาร อันนี้ตัวอย่างสมุดบัญชีเงินฝากนะคะ และตัวอย่างบัตรประชาชนค่ะ วิธีการจัดเก็บเอกสารส่วนตัว การจัดเก็บเอกสารส่วนตัว เป็นการจัดเก็บรวบรวม แยก และการจัดประเภทเอกสารที่บันทึกข้อมูลข่าวสารไว้เป็นอย่างระบบ เอกสารส่วนตัวแต่ละประเภทมีวิธีการจัดเก็บที่แตกต่างกัน ดังนี้ 1. เอกสารส่วนตัวที่ต้องนำติดตัวไว้ เช่น บัตรประจำตัวประชาชน บัตรผู้ป่วย บัตรประจำตัวนักเรียน ควรจัดเก็บใส่ในกระเป๋าเงินที่มีช่องเสียบบัตร หรือกระเป๋านักเรียน 2. เอกสารส่วนตัวที่ใช้เป็นครั้งคราว เช่น สูติบัตร สมุดบัญชีเงินฝาก หรือสมุดรายงานผลการเรียน ควรรวบรวมและจัดเก็บแยกเป็นหมวดหมู่ หรือเป็นกลุ่มตามความเหมาะสม แล้วเก็บไว้ในซองเอกสาร ตู้ หรือลิ้นชักที่ปิดสนิท จากความรู้ที่ได้รับไปเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆมาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่เด็กๆเลือกเอกสารส่วนตัวมาเพียง 3 ชนิดเท่านั้นนะคะ และบอกวิธีการจัดเก็บเอกสารส่วนตัวที่เด็กๆเลือกมานะคะ โดยเด็กๆสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้จากหนังสือการงานหน้า 79-80 ค่ะ ตัวอย่างการเขียนคำตอบ ในกรณีที่เด็กๆไม่สามารถปริ้นออกมาได้นะคะ เด็กๆก็สามารถตอบคำถามใส่ลงในกระดาษได้เลยค่ะ โดยเขียนหัวข้อการบ้านการงานอาชีพ แบบฝึกหัดที่ และเด็กๆก็ตอบคำถามตามใบงานได้เลยค่ะ สิ่งสำคัญที่เด็กๆไม่ควรลืมนะคะ ชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ค่ะ เป็นไงคะ แบบฝึกหัดไม่ยากเลยนะคะ สนุกกับการทำแบบฝึกหัดแล้ว แล้วยังได้ความรู้เพิ่มเติมจากเนื้อหาสาระอีกด้วยนะคะ แล้วมาพบกับคุณครูได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า